คำเตือน รายการต่อไปนี้อาจมีภาพปลากับปู กรุณาเตรียมแนวกินแล้วค่อยดูนะครับผม ขอบคุณครับ
เลี้ยวคลิปกูเลี้ยวนี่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 
นี่เด้นี่เด้นี่เด้ นี่
แซ่บ
ตกใจแม่
ว่ายน้ำ สวัสดีครับ เราเหล่าเซียนเซียนวันนี้จะพาไปดูวิถีแบบไทยบ้านนะครับ อย่ามัวเสียเวลากันเลยครับ ไปกันโลด ไม่มีประโยชน์ นี่นะครับ สวนของเรานะครับ นะครับ นี่ก็เป็นสวนนะครับ แล้วก็มีบึงพระลานชัยนะครับ ที่ร้อยเอ็ดโอ้นี่แหละที่สัตว์เดินเรือ
นั่นเด็กเพิ่นโยงเด้อ
ไม่เราว่า
อีมี
เบอร์ได้
มันมาไหน
นะสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เจริญพร ไปบันไปเลยรถรถไปนี่มาขุดปูนะครับนี่บ่นี่เด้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 
อ๋อนี่เด้นี่เด้นี่เด้ เอาเอาเลยเอาเลยนี่เด้เอาเลยเอาเลย
นี่เด้นี่นี่นี่ดินดินตะแกรง อ่ะมึงไม่ลาบมาปล่อยไว้บ่มือสิผ้ากลปูนะครับเอาบ่แมน
ไก่แท้ พอยัง
อุ้ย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 นี่
ไปได้แล้วตัวนึง
ได้แล้วครับได้แล้วได้ตัวหนึ่ง
หาหู้ไหมบัดนี้ นี่นี่โอ้ เจ้าสิไปหาอหยังเอาโอ้
เห็นมั้นี่
เห็นเห็นอยู่ไหนเออเออ
นี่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 
ไหนนี่ไปใส่ใส่
นี่เมื่อย
นี่
จับมองข้างตัวมันหน่อย
สู้เขา
ดูเขา เออ
เอ๊
สั้นแล้วสั้นแล้วต้องบักใหญ่หนึ่ง
ตัวคนไง
ตัวใหญ่แห้ง
เย้มเสื้อย่านถือกล้วยตบ
อุ้ยว่าเดียว
แล้วเสือสีสมเด่นเลย
โอเคจ้าไปเลย หุ่นเงียวแล้ว ต้นหนึ่งเงียวต้นหนึ่งกินบาท ขี่น้ำบาท จวดเลยจวด แล้วละว่าหลากไปทางหุ่นเนาะ
เออให้ให้พ่อกาว่าตัวมันหวดหุ่ม
โฮม มันคือพิทเลียนเห็นแล้วถอยเด้มันเรียนประธานเลยนี่ ดิ้นแข็งแห้ง
ขยับไปอีกได้ปะ
ได้ได้
เออน่ะ
มันเสีย มันเสียหา
ไหน เอ
อุ้ย้
ย
ไอ้ยะ
ปิดฮะ คือใส่ซอส
เอากันใส่เลย
อุ้ยคือเห็นง่ายเลยครับ
นี่ละวันเนี่ย
อุ้ยหนาวแห้งเอาเอ้ย บ่เปียกบ่เปียกบ่เปียก บ่เปียก
เอาก็ดีเด้บางนี่เด้มันบ่เลิกเนี่ย
Action
แล้ว มีแต่แหน มันต้องว่านงม
สัมผัสหน่อยค่ะ สัมผัสแน่หมานบ่จ้ามองนี่
หมาแน่ครับหมาอันสาลาย
โอ้หมานวะหมานยังไงหมานอะไรดอก
หมานบ่คะ
เต็มกับครูเลยค่ะ
หมานบ่ตาหมานบ่ หมานบ่ติว
ว่าหมานครับ
บ่ค่อยเท่าใด
หมาเท่ๆ